โอเค Welcome to Thai class วันนี้นะคะ เราจะทบทวนเรื่องคำวิปสัญชนีนะคะเห็นหน้าจอ teacher หรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
โอเคค่ะคำที่ประวิสรรชนีย์นะคะ กับคำไม่ประวิสรรชนีย์คำว่าวิสรรชนีย์นั้นก็หมายถึงสระอะนั่นเองนะคะ เป็นสระอะคำที่ประวิสรรชนีย์นั้นหมายถึงคำที่ประสมกับสระอะนะคะ และคงรูปสระอะไว้หลังพยัญชนะ จะอ่านออกเสียงอะแบบเต็มเสียงนะคะ ส่วนคำที่ไม่ประวิสรรชนีย์นั้นก็คือคำที่ประสมกับสระอะค่ะ แต่ในคำนั้นจะไม่มองไม่เห็นรูปสระอะเลยนะคะ เวลาอ่านออกเสียงสระอะนั้นจะอ่านออกเสียง อะกึ่งเสียงค่ะ อะกึ่งเสียงก็คืออ่านสระอะไม่เต็มเสียงนั่นเองนะคะ เรามาฟังแล้วก็ หัดอ่านออกเสียงคำที่ประวิสรรชนีย์กันดีกว่านะคะนี่คือภาพของกระทะนะคะ
กระ
กระทะ
อ่านว่ากระทะ
ไหนอ่านพร้อมกันค่ะ one two three
กระทะ อ่านว่า
กระ
กระทะ
กระทะ
โอเคค่ะ นะคะ เป็นคำที่ประวิสรรชนีย์เห็นไหมคะ กระทะเนี่ย เพราะว่าเรามองไปในตัวในคำนี้นะคะ เราก็เห็นสระอะเลย เนี่ยแหละคือคำประวิสรรชนีย์นะคะ ต่อไปคำว่า
สะพาน อ่านว่าสะพาน
อ่านถูกหรือเปล่ามาฟัง
สะพาน
โอเคค่ะ สะพาน อ่านว่าสะพาน
ประทัด
ประทะ อ่านว่าประทะ
ประทัด อ่านว่าประทัด
ประทัด อ่านว่าประทัดว่าประ
อ่านว่าประทะ
โอเคนะคะ
มะม่วง
มะม่วง อ่านว่ามะม่วง
มะม่วง
กระต่าย
กระต่าย อ่านว่ากระต่าย ตะ
ตะกร้า
กร้า อ่านว่าตะกร้า
ผิดแล้วค่ะ
ตะกร้า อ่านว่าตะกร้า
กร้า
คำว่าตะกร้า ตะเนี่ยมีรอเรือควบกล้ำไหมคะ ไม่มีค่ะ มีแค่ตออะตะกรออากราไม่โทกล้า คำควบกล้ำนะคะ ตรงคำว่ากล้าค่ะ ควรจะอ่านนะคะ ฉะนั้นตระกระก้าแบบนี้ผิดนะคะ ต้องอ่านว่าตะกร้านะคะ
ตะกร้า
ใช
อ่า
่
นว่า
ตะกร้าค่ะ
กระ
ต่อไปคำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ คำนี้ค่ะ
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
อ่านว่าตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ดอกชบา
ดอกชบา อ่านว่าดอกชบา
ใช่ค่ะ นะคะคำว่า
ดอกชบาอ่านว่าดอกชบา
ใช่คำว่าดอกชบาเห็นไหมคะ จะไม่มีรูปสระอะเลยนะคะ เวลาอ่านเราอ่านออกเสียงอะกึ่งเสียง ไม่อ่านว่าดอกชะบาแบบนี้ผิดนะคะ เราต้องพูดเร็วๆค่ะ ดอกชบา แบบนี้นั่นเองนะคะ
ดอกชบา
ต่อไปค่ะ
ขนม
ขนม
ขนมหว
ขนม
ว่าขนม
าน
ค่ะ ขนม เราจะไม่พูดว่าขนมแบบนี้เราไม่พูดนะคะ
ขนม ขนม
วิทยุ
วิทยุ อ่านว่า
ขนม
วิทยุ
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 โอเค
ขนม
วรรณยุกต์
วรรณยุกต์
อ่านว่าวรรณยุกต์
วรรณยุกต์อ่านว่าวรรณยุกต์
ต้องพูดเร็วๆค่ะ วรรณยุกต์
วรรณยุกต์อ่านว่าวรรณยุกต์วรรณยุกต์อ่านว่าวรรณยุกต์
ค่ะ วรรณยุกต์วรรณยุกต์
วรรณยุกต์
โอเค
ธนาคาร
ธนาคารอ่านว่าธนาคาร
ค่ะ ธนาคาร เงี้ย เราไม่พูดว่า
อ่านว่า
ธนาคารเนี่ยเราไม่พูดนะคะ
ธนาคาร ธนาคาร
เราไม่อ่านว่าธนาคาร
ธนาคาร
เราพูดเร็วๆค่ะ ธนาคาร
ธนาคารธนาคาร
ทีนี้
ธนาคาร
เด็กๆอ่านแยกการอ่านแบบประวิสรรชนีย์และแบบไม่ประวิสรรชนีย์ได้แล้วใช่ไหมคะ แยกออกใช่ไหมคะว่าควรจะอ่านแบบไหน
ได้แล้วค่ะ
โอเคนะคะ ให้เลือกคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้นะคะ นี่คือคำว่า
จักรยาน
จักรยานโอ้โห
จักรยาน
จักรยาน มี
หนูง่ายมาก
รอเรือควบกล้ำด้วยนะคะ จักรยาน
จักรยาน
เวลาเขียน
ตรงกลางค่ะ teacher
คำที่เวลาเขียนเขียนแบบไหนคะ ที่ถูกต้อง 1 2 หรือ 3 คะ เรียงจากด้านบนค่ะ หมายเลข 1 เขียนแบบนี้นะคะ มีรอหาร
หมายเลขสอง
หมายเลขสอง
ด้วย หมายเลข 2 หรือหมายเลข 3 มีกรัน
หมายเลขสองค่ะ
หมายเลขไหนคะ
หมายเลขสองค่ะ
มีใครตอบไม่เหมือนเพื่อนมีไหมคะ
หมายเลขสอง
อุ้ย
ใครตอบข้ออื่น ถ้าตอบข้ออื่นก็ได้นะ
สอง
นะคะ
สอง
ข้อ2หมดทุกคนเลยใช่ไหมคะ มาดูกันว่าถูกไหม ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง ทุกคนได้หมดเลย ข้อ2ค่ะ
รถยนต์
รถยนต์ รถยนต์
รถยนต์ควรจะเขียนยังไงคะ
รถยนต์
เคย
ข้อ1 ข้อ2 หรือข้อ3
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งครับหนึ่งครับหนึ่ง
ค่ะ
ทำไมข้อ
ชัวร์เลยครับ
ข้อสอง
1 ทำไมข้อ1คะคุณอาร์ตี้
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ทำไมคิดว่าข้อ1ถูก ทำไมคะ
เพราะว่า เคยเขียน
ไม่ใช่หรอ
ค่ะ
อะไรนะคะ
เคยเขียนอยู่ค่ะ
เหรอคะต้องคำว่ารถยนต์ต้องมีตัวอะไรเป็นการัน มีตัวอะไรคะ
โตเต่า
โตเต่า
ต่อเต่าตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนข้อ2เนี่ย รถยนต์เขียนแบบนี้ผิดนะคะต่อเต่ารอเรือการันฉะนั้นคำว่ายนต์เนี่ยถ้าภาพยนตร์น่ะสามารถเขียนแบบนี้ได้ค่ะภาพยนตร์ใช้ต่อเต่ารอเรือการันได้แต่ถ้ารถยนต์มีต่อเต่าการันตัวเดียวนะคะ ดูที่ถูกข้อ1ถูกไหม one two three ถูกต้อง
อุ้ย เลย
โอ้ห้องเราเก่งกันทุกคนเลยนะคะ next ค่ะต่อไปคือนี่คือภาพของ
กรรไกร
กรรไกร
ข้อที่สาม
กรรไกร
ข้อที่สามครับผม ข้อที่สามค่ะ
Are you sure?
ข้อที่สามนี่คำตอบอยู่นี่หน้าที่
ครับผม ข้อที่สาม
ข้อที่3 หมดเลย
69 เลยคำตอบอยู่นี่หน้าที่
จริงเหรอคะอ้าวไปแอบดูในแบบฝึกหัดก่อน ไม่ยอมนะไม่ยอม ดูซิว่าข้อ3ถูกไหม one two three
ทุก เอ๊
ถูกต้องนะคะถูกต้องก็
ข้อหนึ่ง
กรรไกรนี้คำว่ากันนั้นต้องใช้รอหันนะคะและคำว่าไกรก็คือเป็นคำควบกล้ำนั่นเองกรรไกรเขียนแบบนี้นะคะ next ค่ะภาพนี้คือ
มีกระพรุน
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
ตรงข้อสองค่ะ
1 2หรือ3
ข้อสอง
คุณวินนี่ 2
ข้อสอ งแม่
ใครว่าข้อ 1
ข้อ ข้อสองค่ะ
ข้อสอง ข้อสองค่ะ
แมงกะพรุนข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
ใครข้อ1 คะ
ข้อสองแมงกะพรุนเหมือนคุ้นเคยอ่ะข้อสองอ่ะ
ข้อหนึ่งมันอ่านว่าแหมกระพุน
ข้อ2หมดเลยใช่ไหม
ข้อสองค่ะ
สองสอง
มาดู
ข้อสองค่ะ
ถ้าเป็นข้อที่หนึ่งมันจะอ่านว่าแหมกระพุน
เอางี้ให้แชทใส่ลงไปในตรงข้อความอะค่ะ1 2 หรือ 3พิมพ์เลยค่ะพิมพ์ตรงช่องแชทนะคะ1
แหมก เอาข้อหนึ่ง หนึ่ง
2หรือ3
โอ้มีคนตอบออกมาด้วยว่า พูดผิดเขียนอ่ะ teacher หนูเขียนผิด
ไหนดูซิ คุณโอ้ย 2หมดเลยคุณเฟิร์ส2คุณโอยนี่2คุณกัปตัน2ใครอีก
หนูเขียนผิดค่ะ teacher
คุณอาร์ตี้ อะไร 1% เหรอคะ 1% เองเหรอ โอเคมาดูเฉลยกันนะคะ
เราทำอะไรเหรอ
ข้อสองข้อสองข้อสอง
มาดู
นะคะแม
ของเขียนถูก
งกะพรุน
แมกกับ สองแมงกะพรุน
ดูซิข้อหนึ่ง
แมกคุณ
ผิดนะคะ
ผิด
มาดูข้อ3ค่ะ ผิดค่ะ
ผิด แมงกะพรุน
ถูกต้องคือข้อ 2นะคะ
เย้
บางคนแมงกระพรุนแบบนี้ผิดนะคะ ต้องเป็นเขียนว่าแมงกะพรุนนะคะ
แมกกะพรุนด้วย
ตรงคำว่าพรุนนั้น
Teacher ค่ะ
มีรอเรือควบกล้ำ
แมงกะ ข้อหนึ่งหนูอ่านออกค่ะ
อ่านว่าอะไรคะ แมกพรุนเหรอคะ
ข้อหนึ่งอ่านว่าแมกกะพรุนแมกพรุน
แม่กะพรุน แม่กระพรุน ไม่ใช่คำประวิสันไอมันออกไม่ประวิสรรชนีย์ซะแล้ว นะคะ เดี๋ยวภาษาไทยวิบัติ โอเค มีอีกนะคะ ให้เด็กๆเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง ดูซิมันมีคำให้เลือกนะคะ
หนูต้องไปดูน้องก่อน
มีรอหัน มีกาลัน แล้วก็ประวิสัญชนีและไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ
กันไกร
เป็นเครื่องมือสำหรับตัดกระดาษนั่นคืออะไร
ข้อหนึ่ง ข้อเที่ยงหนูตอบข้อ
กรรไกรครับ
ข้อหนึ่ง
สามใช่ครับผม
สาม
ใจ การคุยค่ะ
โอเคถูกต้อง นะคะ ข้อ2ค่ะ เป็นยานพาหนะมี2 ล้อ
รถยนต์ค่ะ จักรยาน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 
มี 2 ล้อ
จักรยานครับ
จักรยาน Are you sure?
Yes.
โอเค ไหนลองกดดูซิ จักรยาน ถูกต้องค่ะ
ข้อที่สามรถยนต์ค่ะ
ทีนี้ ข้อที่ 3นะคะ คำแปลความหมายคือเป็นยานพาหนะมี4ล้อค่ะ
รถยนต์ รถยนต์ รถยนต์ครับผม
รถยนต์
รถยนต์ ถูกต้องถูกต้องนะคะ
รถยนต์ครับ
อ้าวภาพที่ 4
แมงกะพรุน
เป็นสัตว์น้ำ
ค่ะ ความหมายเป็นสัตว์น้ำคล้ายวุ้นและมีพิษ
คล้ายวุ้นและ
แมงกะพรุนครับผม
แมงกะพรุน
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 ถูกต้องค่ะ
teacher ขาทำไมแมงกะพรุนต้องมีพิษด้วยล่ะคะ
ก็มันเป็นธรรมชาติของมันนะคะ ต้องมีพิษนะคะ
มันเอาไว้ล่าปลา
jellyfish
เอาไว้ฆ่าคนเหรอคะ
แมงกะพรุน
มันเอาไว้ฆ่าปลาเพื่อเป็นอาหาร
ใช่ใช่ใช่โอ้เก่งมากเลย มีความรู้รอบตัวนะคะ
ไม่มีเลย
โอเค
ใน Google
สามารถดูหาความรู้รอบตัวนะคะ นอกห้องเรียนได้ในสารคดีต่างๆนะคะ อย่าไปดู YouTube เพลงมากนะคะ ดู YouTube ที่เกี่ยวข้องกับสารคดี ก็จะมีความรู้แบบนี้แหละนะคะ อ้าว ตัวการันค่ะตัวการัน
ของอะไรอ่ะแต่ฟ้าของที่ร้านเนี่ยอ๋อเดี๋ยวค่อยเอาไป
สรุปนะคะ สรุปนะคะ ตัวการันนั้นจะมีลักษณะก็คือจะมีไม้ทัณฑฆาตอยู่ด้านบนของพยัญชนะหรือด้านบนของสระนะคะ ส่วนการอ่านตัวการันนั้น เราจะไม่อ่านออกเสียงตัวการัน แล้วก็ไม่อ่าน ตัวพยัญชนะที่ตัวการันไปอยู่ด้านบนด้วยนะคะ ส่วนคำที่ใช้รอหันค่ะ นี่คือการสรุปนะคะ การใช้คำ ใช้รอหันนะคะ มีลักษณะก็คือจะมีรอเรือ เขียนติดกัน2ตัวนะคะ เวลาอ่านก็คือให้อ่านเป็นอ่านว่ารอหันนะคะ ถ้าเห็นสัญญา เห็น2ตัวนี้เราเรียกว่ารอหันนะคะ ซึ่งการใช้ รอหันนะคะถ้ารอหันนั้นอยู่หลังพยัญชนะไม่มีตัวสะกดนะคะรอหันนั้นจะอ่านออกเสียงเป็นสระอะและก็มี ผสมด้วยนอหนูนะคะ แต่ถ้ารอหันนั้นอยู่หลังพยัญชนะและมันมีตัวสะกดตามมานะคะให้เราอ่านออกเสียงเป็นสระอะค่ะแล้วตัวสะกดก็คือตัวสะกดที่มันตามมานั่นเองนะคะ ส่วนคำที่ประวิสรรชนีย์และไม่ประวิสรรชนีย์นะคะคำที่ประวิสรรชนีย์นั้นจะประสมด้วยสระอะแล้วก็มีรูปสระอะนะคะมองเห็นได้ชัดเจนมองเห็นอยู่ในคำเลยเราจะเรียกว่าคำประวิสรรชนีย์เวลาอ่านออกเสียงนะคะให้อ่านเต็มเสียงค่ะส่วนคำไม่ประวิสรรชนีย์นะคะ
อืม
ประสมด้วยสระอะค่ะแต่ว่าเราจะมองไม่เห็นสระอะนะคะในคำคำนั้น คือไม่ปรากฏรูปของสระอะนั่นเองเวลาอ่านออกเสียงนะคะให้อ่านออกเสียงแบบกึ่งอะกึ่งเสียงนะคะไม่เต็มเสียงนั่นเองเหมือนเราพูดเร็วๆอะค่ะนะคะ
พี่ชอบครับ
ค่ะ
ผมขอไปโกนหัวก่อนนะ
ได้ค่ะฉะนั้น teacher ให้งานแป๊บหนึ่งนะคะกำลังจะอันนี้แป๊บมีการบ้านนะคะ2หน้าคือหน้า68และหน้า69นะคะ ทีนี้ คุณกัปตันก็ไปทำพิธีได้เลยนะคะการบ้านหน้า68และ69เดี๋ยว teacher ก็จะส่งไปในไลน์กลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ หน้า68นะคะinstruction คำสั่งเขาให้เขียนคำอ่านของคำที่กำหนดแล้วนำมาแต่งประโยคนะคะ ตัวอย่างเช่นคำว่าหนังสือพิมพ์คำว่าหนังสือพิมพ์เนี้ยเป็นตัวการันเห็นไหมคะมีพอพานการันนะคะพอพานแล้วก็ทันตคาตเนี่ยเราคือ มีพอพานนะคะเป็นตัวการันนั่นเองเราจะอ่านว่าหนังสือพิมพ์นะคะแล้วก็เอาคำว่าหนังสือพิมพ์มาแต่งประโยคเช่นพ่ออ่านหนังสือพิมพ์ค่ะ นะคะยกตัวอย่างข้อที่1นะคะคำว่าสวรรค์ มีใครอ่านไม่ออกไหมคำนี้คำนี้อ่านว่าสวรรค์นะคะเพราะอะไร เพราะคำว่าเห็นไหมคะสอเสืออันนี้ก็คือสออะสะ หวันเนี่ยนะคะวอแหวนแล้วก็รอหันนะคะเนี่ยมันคือสระอะเห็นไหมคะเพราะว่ามันมีคอควายแล้วก็ทันตคาตค่ะตัวการันเนี่ยนะคะจะไม่อ่านออกเสียง
Teacher ครับ
ครับผม
แบตเหลือ2%ครับ
ค่ะฉะนั้นจำไว้ให้ดีว่ามีการบ้านคือหน้า68 69นะคะ ออกไปทำได้เลยไปชาร์จแบตได้เลยค่ะ นะคะทำได้อยู่แล้วแหละไม่ยากนะคะอย่างคำที่1นะคะคำว่าสวรรค์ค่ะให้เราเขียนอ่านเด็กๆเขียนคำอ่านนะคะสวรรค์แล้วก็แต่งประโยคนะคะเช่นคำว่าเทวดาอยู่บนสวรรค์เนี่ยนะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ ถึงคำที่6ค่ะนะคะข้อที่6แล้วหน้าถัดไปคือหน้า69เนี่ยนะคะให้เติมคำที่มีรอหันลงในตารางปริศนา อักษรไขว้นะคะให้มีความหมายค่ะ มาดูเราก็เริ่มต้นจากคำที่1ก่อนนะคะคำที่1ลูกศรชี้ลงหมายความว่าเป็นแนวตั้งค่ะนะคะเป็นเกมนิดนึงนะคะมาดูว่าเราควรจะใส่คำศัพท์คำไหนไป ฉะนั้นนะคะมันจะมีความหมายมาให้ ข้อ1นะคะเป็นคำศัพท์อะไรนะที่แปลว่าสิ่งที่เกิดมีและเป็นอยู่ตามธรรมดาของสิ่งนั้นๆ คือคำว่าอะไรคะ เราก็มาดูสินะคะสิ่งที่เกิดมีและอยู่ตามธรรมดาของสิ่งนั้นๆนั่นก็หมายถึงคำว่าธรรมชาติค่ะ ลองดูนะคะธรรมชาติเขียนยังไงธรรมชาตินะคะก็จะมีทอทง รอเรือ รอหันใช่ไหมแล้วก็มอม้า นะคะเขาให้ตัวชอช้างมานะคะแล้วก็เติมสระอาต่อเต่าสระอีพอดีเลยแสดงว่าข้อนี้นะคะข้อที่1คือคำว่าธรรมชาติถูกต้องนะคะ ทำได้ไหมเอ่ย ข้อที่ 2ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งให้
ทำได้ครับ
teacher ช่วยข้อไหนอีกดี ข้อที่2ดีไหมคะข้อที่2คำอะไรนะที่แปลว่าแปลกแล้วก็ประหลาด แปลกประหลาด ข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่าชี้ไปลูกศรแบบนี้แสดงว่าแนวนอนนะคะลูกศรแนวนอน เขาให้ออ่างมานะคะไม่หันอากาศออ่างสระอะ ฉะนั้นเราก็เติมคำว่าอัศจรรย์เข้าไปนะคะพอดีเลย นะคะ โอเคไม่ยากนะคะ2หน้าเองนิดเดียวนะคะ
พี่พ่อขา
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยพูดทีหลัง
Teacher ครับข้อที่หก
ข้อที่6ความรื่นเริงความยินดีข้อที่6ข้อที่6เนี่ยมันเป็นแนวนอนเขาให้หอหีบมานะคะฉะนั้น
หัน
หลังจากที่ เรารู้แล้วนะคะว่า ความรื่นเริงความยินดี ตัวอักษรที่ขึ้นหอหีบนำหน้าก็ต้องคือคำศัพท์ที่ว่าหรรษาค่ะ
ก็แปลว่า หันษา
ซึ่งหรรษานั้นแปลว่าความรื่นเริงความยินดี นะคะนี่ พอเราเอาคำว่าหรรษามาใส่นะคะพอดีเลยนะคะหอหีบรอเรือ1ตัวแล้วก็อีกรอเรือตัวที่2เขาให้มาแล้วแล้วก็สอศาลาสอฤาษีแล้วก็สระอานะคะ เห็นไหมเรียบร้อยถูกต้อง ซึ่งมันตรงกับสระอาที่ข้อ5ที่เขาให้มาเลยนะคะ อ้าวไม่ยากไม่ยากนะคะ หมดเวลาแล้ว โอเคสรุป homework วันนี้มี2หน้านะคะภาษาไทย คือหน้า68 69นั่นเอง Are you finished?
Yes.
ไม่ใช่หรือไปงาน
ไปงานอะไรคะ ไปงานประวัติศาสตร์เหรอคะ คุณซันเดย์ teacher ส่งไปแล้ว
ครับ
โอเค ส่งมาได้เลยนะคะ มีคะแนนนะคะ อันนี้ teacher ให้เป็นคะแนนเก็บวิชาประวัติศาสตร์นะคะ
Teacher ขา
ค่ะว่า
แล้วหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
วิชาอะไร
วิชาภาษาไทยค่ะ
อ่ะ ส่งมาเลยนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ คุณออกัสวันนะคะ say thank you ค่ะ
My friend we hand together. Say thank you, teacher. One, two, three.
Thank
Thank you, teacher.
you
Teacher
เชียร์เราซึ่งขอบ
ค่ะ See you again tomorrow นะคะ
Goodbye. See you.
Goodbye.